โอ้ ทำไมวันนี้บรรยากาศดีขนาดนี้ บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ เย็นจนหนาวเลย เย็นเกิน ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ พามาดูวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ใน เอ่อ ช่วงพายุเข้า
อาจารย์ ต้นหลิว
เป็นไงบ้างครับหลวงพี่ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังสวดมนต์ก่อน
แม่กลับแล้วเหรอ
จ้ะ
กลับไปต้องไปทำกับข้าวไหม
เออสวดมนต์ก่อนแล้วค่อยไปภาวนา สวดมนต์ไม่
กลับไปแล้วไม่ทำกับข้าวเหรอ
ไปก็ได้ เพราะว่าเรามี
สวัสดีจ้ะแม่ทรงจ้า
จ้า
อ๋อรองเท้า
งาน
อุ๊ย ผมยืนขวางรองเท้า อื้อฮือ หายไหม รองเท้าหายไหมไม่หาย
เอาอันนี้ไปก่อนก็ได้ เออเออพรุ่งนี้ก็ได้ ใช่ใช่
แม่สวัสดีจ้า
เออเออพรุ่งนี้
ไม่รู้ว่าใครดูอยู่เนี่ย หนึ่งคน สวัสดีนะครับ คุณแม่หรือเปล่าฮะ คุณแม่สำรวยหรือเปล่าเนี่ย วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ตั้งแต่เช้า นักท่องเที่ยว มา ตั้งแต่ตีห้าครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็น้อยแล้วนะฮะ เพราะว่า ใกล้จะ โอ้ หกโมงแล้วอะ ก็จะดูแบบโล่งๆหน่อยนะ แต่เหมือนฝนกำลังจะตกนะครับตรงนี้ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ พาชมบรรยากาศนิดนึงนะ แม่แอง ขยันจังเลย
ล้างก่อนค่ะล้างก่อน จ้ะ ขอสะอาดก่อนนะคะ
แต่พื้นตรงนี้มันลื่นเหมือนกันเนาะ
จ้ามันลื่นกระเบื้องต้อง ต้องล้างอะค่ะมันเลอะมาก
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ มันจะเป็นกระเบื้องแบบลื่นๆนะ บางทีเดินไม่ดีเนี่ย คุณตาคุณยายเนี่ยหกล้มเยอะนะ บริเวณนี้ เขาก็จะติดสติกเกอร์บอกเอาไว้ว่า เอ่อ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ เดินมาก็จะเป็น เห็นพระพุทธรูป ได้อย่างชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะ ยามเย็นครับ ไม่มีแสงอาทิตย์เลยวันนี้ พายุเข้านะครับที่เขาค้อ เอ่อ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะที่จะมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วในช่วงนี้ ขับรถดีๆนะครับ ถนนลื่นมากเลย <coughs> ถนนลื่นลื่น มีอุบัติเหตุทุกวันเลยครับ บริเวณทางขึ้นเขาค้อนะครับ จากหล่มสักมาวัดผาซ่อนแก้วนะฮะ รถจะไปชนฟุตบาทกันซะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เอ่อ เกิดจากรถที่ไม่ชินทาง แต่ผมขับขึ้นลงทุกวันยังลื่นเลยนะครับ <chuckles> นะฮะ ลื่นเหมือนกัน เออ มีเจดีย์หลังใหม่แล้วทุกคน ตอนนี้ที่วัดมีเจดีย์ชเวดากองแล้วนะครับ ชื่นใจไหมฮะ นะ เจดีย์หลังนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่อิฐหินปูนทรายธรรมดานะ เป็นความตั้งใจนะครับ ความศรัทธาและความอดทน แล้วก็ความเพียร ก็เลยได้เจดีย์ชเวดากองอีกหนึ่งเจดีย์นะฮะ ดีใจไหมครับ ไม่ต้องไปประเทศเมียนมาเลยนะ นี่มาแค่เขาค้อก็เห็นเจดีย์แล้วจ้า ส่วนเจดีย์หลังเก่าเนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ เพราะว่าเขาปิดทองนะ บนยอดนะฮะ มีปิดทองใหม่นะครับผม บูรณะใหม่ ตอนแรกเขาทาสีเหลืองเฉยๆ แล้วมันเก่าแล้ว ก็เลยปิดเป็นทองคำแท้เลยทุกคน สวยงามมากนะครับ มองในจอโทรศัพท์นี่มันจะไม่ ไม่ ไม่เหมือนของ ของแท้ที่เห็นด้วยตานะจ๊ะ แต่ก็พอดูได้อยู่ นี่ กลับ กลับกันแล้วเหรอจ๊ะ บ๊ายบาย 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 <laughs> ขับรถดีๆนะครับ กลับครับ หิวข้าวจังเลย นี่ต้องกลับไปกินข้าวนะครับผม หลังจากที่ได้ลาสิกขาบทมานี่รู้สึกว่าเหมือนพุงจะเริ่มยื่นนะฮะ ตอนเช้าเคยเดินบิณฑบาตเนี่ยได้ออกกำลังกายนะครับผม พอเป็นฆราวาสแล้วเหมือนว่าเดินน้อย แต่ แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านคือ จากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ทำงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องเดิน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 นะครับ มาตรงนี้ฮะ ห้องน้ำครับ มีข้างเจดีย์ ได้ออกกำลังกายตอนเดินไปห้องน้ำนะ คนน้อยแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งวันเนี่ยคือรถติด บริเวณนี้คือรถจอดยาวไปถึงข้างบนเลยนะฮะ ยาวมากเลยนะ จอดเนี่ยแบบเต็ม แล้วก็ทุกคนที่มาช่วงเย็นเนี่ย ไม่ต้องไปเสียตังค่าที่จอดนะครับ จอดตาม ตามเนี้ยฮะ แอบๆนะ แอบๆจอด จอดได้ครับ จอดได้ฟรีด้วย ตรงนี้ไม่ไกลมาก คุณตาคุณยายเดินจะได้ไม่ไกล ตอนนี้ตึกทาสีใหม่แล้วนะครับ เป็นสีเหลืองอ่อนๆ เพราะว่าสีเดิมมันเก่าแล้วครับ ตึกสัจจะบารมีนะครับ ตึกนี้คือตึกสัจจะบารมีนะฮะ ตึก ตึกนี้ ตึกนี้มีความหมายนะครับ เป็นความตั้งใจของหลวงพ่อนะครับ ที่อยากให้ เอ่อ ผู้ปฏิบัติธรรมนะฮะ ได้มาพักอาศัยนะครับ ตึกนี้ไม่ใช่ตึกหรือว่าโรงแรมนักท่องเที่ยวนะทุกท่าน บางคนบอกว่า เอ่อ มาจองที่พักเนี่ยจะนอนได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ นี่เป็นตึกผู้ปฏิบัตินะฮะ อากาศนี่คืออย่างนี้เลยนะเนี่ย เปียกฝนตกทั้งวันเลยครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เย็นสบายมาก ที่วัดก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลด้วยนะ แต่ตอนนี้ตุงเก่ามากเลย เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่นะฮะ เขาเอาออกแล้ว เก่าๆตอนนี้ เหมือนโดนแดดโดนฝนทุกวันนะครับ ก็จะเก่าหน่อย ส่วนต้นซากุระนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย เหมือนว่าลมแรงครับ พัดเอาดอกใบหลุดไปบ้าง คุณพ่อคุณแม่อาจจะถ่ายรูปออกมาไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บริเวณลานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แทนแทน มีพญานาคด้วยนะครับ นี่ซูมนะฮะ ซูมเข้าไป เป็นพญานาค ปู่ศรีสุวรรณนะครับ นาคราชนะฮะ อันนี้สายมูเลยนะ สายมู พี่เนาะกลับเลยเหรอจ๊ะ โอ้โห ใส่หมวกจำไม่ได้เลยอะนะฮะ หล่อเกิน เจ้าหน้าที่เขาเริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วครับ ทุกคน ส่วนผมก็รอรถมารับนะฮะ วันนี้มี เอฟ ซี มารับครับผม เอฟ ซี พาไปกินข้าว ดีใจจังเลย ฟังแหล่มาตลอดนะครับ หลายปีมากนะฮะ แล้วก็วันนี้มี เอฟ ซี เขา เขาจะมาเปิดร้านอาหารนะครับ อยู่ตรงหลัง หลังร้าน หลัง หลังวิหารพระเจ้าห้าพระองค์ไปทางแถบนู่นนะครับ เขาเช่าที่นะฮะ แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารเวียดนาม โอ้ สบายแล้ว ต่อไป คุณพ่อคุณแม่มานะครับ ทานอาหารเวียดนาม บนเขาค้อนะครับ ชมวิวสวยๆ ขยันแท้ เขากลับบ้านกันหมดแล้วแม่
ยังไม่กลับค่ะ
<chuckles>
มันเลอะมากเช้ามาจะลำบาก
โอ้ย ขยันแท้นะฮะ นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยดูแล เอ่อ นักท่องเที่ยวนะครับ อยู่ตรงเนี้ยซุ้มเนี่ยครับ เขาก็จะคอยดูเกี่ยวกับเรื่องผ้านุ่งนะฮะ คุณแม่จะดูแลผ้านุ่งแล้วก็รองเท้า คอยสกัดกั้นนะครับ รองเท้าที่
มาเลยนะคะ มาทำความสะอาดช่วยกัน
ทะลุขึ้นมาข้างบนนะครับ อาจจะเละๆหน่อยนะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลย มาช่วงนี้ก็มีร่มมาด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่สะ ไม่ ไม่ป่วยนะ ตากฝน จ๊ะเอ๋ กลับแล้วเหรอ ไม่คุยกันเลย <chuckles> กลัวกล้องเหรอ? <chuckles> เดี๋ยวก็จะมีทำวัดสวดมนต์นะครับ ตอนเย็นนะฮะ ทุกวัน คุณพ่อคุณแม่ท่านใดมาช่วงเย็นก็ไปทำวัดกับพระ ไปสวดมนต์กับพระคุณเจ้าได้นะครับผม บริเวณด้านล่างก็เป็นที่ถ่ายรูปนะ ข้างล่างนี่ก็ลงไปถ่ายรูปได้นะครับ แต่ห้ามโดดน้ำเล่นนะ สระนี่ลึกมากนะครับ ต้องระวังลูกหลานด้วยนะ มิดหัวเลยนะฮะ เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยครับ คือลึกนะฮะ บริเวณนี้ก็จุดถ่ายภาพนะครับผม อันนี้เป็นนครวัดจ้า เนี่ยขึ้นไปยืนตรงนี้ฮะ แล้วก็ถ่ายรูป สวยงามมาก ภาพได้ภาพที่สวยๆ มีจุดถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกันนะ กลัวว่า หลวงพ่อกลัวว่าโยมจะเบื่อนะครับ มาแล้วก็เอะอะอะไรก็ทำบุญ ทำบุญอะไรอย่างงี้เนาะ ให้ชมเจดีย์กันนะครับผม เจดีย์ชัดๆนะฮะ เจดีย์นี้ สวยงามแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยบรรจุ พระอรหันต์แปดทิศ แล้วก็มีพระธาตุ ที่นำมาจากเจดีย์ชเวดากองจริงๆ เจดีย์ชเวดากองนี่จริงๆแล้วทุกท่านเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นเจดีย์ของ เอ่อ ประเทศพม่าอะไรขนาดนั้นนะนะ จริงๆก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะครับ เป็นแค่สถานที่สำคัญนะครับ ที่ เอาไว้เก็บเกี่ยวกับ ความทรงจำนะครับของ พระพุทธเจ้านะครับ ก็คืออัฐิ นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะ ก็ ตอนนี้เหมือน หมอกกำลังจะมานะครับ ถ้าลงมาเนี่ยฮะ จะมองไม่เห็นพระพุทธรูปเลยนะครับ คือ แบบเป็นหมอก บัง ทัศนียภาพไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้ว่าใครมาจอดรถตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เคยนั่ง เคยนั่งเล่นนะ เคยแบบนั่งเล่นๆนะครับ ตอนนั้นเป็น เป็นหลวงพี่อยู่ มานั่งเล่นแล้วก็ เราไม่ได้เจ็บขา ไม่ได้ปวดขา คือเดินได้ปกติ พอนั่งรถแบบนี้ฮะ แล้ว แล้ววันต่อมารู้สึกว่าผมจะเดินตกบันได แล้วก็ได้นั่งจริงอยู่ประมาณสองวัน เพราะเดินไม่ได้นะ คือ ขาซ้นนะครับ ต้องไปหาหมอฉีดยา ได้นั่งซะจริงๆเลยนะครับ ถ้าใคร ใครที่เจอรถแบบนี้อย่าเผลอไปนั่งเล่นนะฮะ ถ้าเราปกติดีเนาะ ไม่รู้เป็น มันเป็นลางไม่ค่อยดีหรือไงไม่แน่ใจนะ
ไปมาตกค้าง เพราะว่าเราตกค้าง
ระหว่างที่ทุกคนเขากลับบ้านกันหมดนะครับ แต่ว่า เนี่ยสองคนนี้เขาจะนั่งอำนวยความสะดวกให้ นักท่องเที่ยวอยู่ก่อนนะครับ
โอ้ ขึ้นแล้วเนี่ย
กวาดกัน กวาดกันถึงเที่ยงคืนเลยไหมเนี่ย
หัวกระบือเหรอ
<chuckles> จ้ะ ใกล้จะกลับนะครับ วันนี้ก็ ก็ ทักทาย คุณพ่อคุณแม่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ห่างหายไปนานเลยนะ ไปเปิด channel ใหม่นะครับ เป็น channel เกี่ยวกับ ชีวิตหลัง หลังจาก เป็นพระนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเขียนเนื้อแหล่นะฮะ เป็น เป็นเนื้อแหล่ของตัวเองนะครับ ดีใจมากๆ จะมีแหล่เป็นของ ของตัวเองนะครับ เป็นลิขสิทธิ์เราเองด้วยนะ แต่ไม่ ไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนใหญ่แหล่ แหล่ที่แหล่ไปก็เป็นการกุศลนะฮะ แล้วก็วันนี้มีญาติธรรมนะครับ ติดต่อมาให้ทำสปอตโฆษณา ตอนนี้ก็รับอัดสปอตโฆษณาด้วยนะครับ เกี่ยวกับงานบุญงานกุศลนะฮะ สำหรับท่านใดที่ เอ่อ จะประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับงานบุญงานกุศล อันนี้รับอัดสปอตโฆษณานะ แล้วก็คนนะครับ มีแต่ความสุขในวันเข้าพรรษานะครับผม สวัสดีนะจ๊ะ